นี่มันก็โตมันก็แลดูสมบูรณ์ขึ้นต้นอวบขึ้นนะคะ
อืมแสดงว่าละแวกละแวกนี้ก็ต้องมีคนมาแอบ ขอข้อมูลไหนถึง
มีค่ะแอบไปดูตัวยาถึงหลังบ้านเลย
เนาะโอ้โหข้างหน้าแอบมาดูเลยเห็นพี่ข้างหลังบอก
มะนาวก็ลูกดกค่ะลูกเต็มเลยแต่บอกจะโค่นทิ้งแล้วแหละ
เหรอ ไหนมะนาวเลยนะใช้แล้ว
มันลูกเต็มเลย
ลูกเต็มเลย
โค่นไม่ลงละ
ก็ไม่ลงเลย
<laughs> อันนี้เพื่อนบ้านมาเห็นเขาบอกจะไปปลูกทำไมจะโง่ทำไมไปไปโค่นยางปลูกทุเรียนเขาว่า
อ่า นะว่าเราอีกว่าเราอีก
เออว่า เวลานี้เห็นลูกทุเรียน เห็นลูกทุเรียนดีขนาดนี้ยุทุกวันเลยบอกให้โค่นยาง
แต่ก่อนบอกเราโง่
เออโง่อุ้ยเธอไม่โง่จังเขาว่า
ปลูกทุเรียนจะได้ผลได้ไงใช่ไหม
มาปลูก เออเขาบอกจะทำกินได้เหรอเขาว่าพอมาเห็นต้นนั้นปีนี้เขาบอกอู้ยุให้โค่นทุกวันเลย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
โชติรสเชื้อแก้วค่ะ
อันนี้สวนของพี่เนี่ยอยู่ที่ไหนครับ
อ่าอยู่ตำบลพวงทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีค่ะ
มีเนื้อที่ทั้งหมดกี่ไร่อะพี่
ยี่สิบสี่ไร่ค่ะ
อืมแล้วยี่สิบสี่ไร่เนี่ยคุณพี่ปลูกอะไรบ้างครับ
เอ่อยี่สิบสี่ไร่ในเนื้อที่นี้ก็มียางพารา มีสับปะรด มีกล้วย มีตะไคร้ มีมะนาว มีมั่วไปหมดเลยหลายหลายอย่างค่ะ <laughs> ปลูกเยอะแยะ
โอ้โห เอาแล้วมาเริ่มปลูกทุเรียนเนี่ยได้ยังไงครับพี่
ก็เป็นคนชอบกินทุเรียนเนาะลูกชายก็อยากปลูกด้วย ลูกชายก็เอามาปลูกค่ะ
อืมก็เลยลองลองมาปลูกดู
ลูกชาย เออลูกชายก็ว่าแม่อยากปลูกทุเรียนเขาว่าลองปลูกดูซิมันเป็นยังไงพื้นที่เราก็บันดังทุเรียนอยู่เนาะ
อืมเอาแล้วพันธุ์ที่คุณพี่เอามาปลูกนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ย
อ่า เป็นหมอนค่ะ
หมอนทอง
หมอนนี่เขานิยมกินกัน
แสดงว่าชอบกินหมอนทอง
ค่ะ
อ๋อ
แล้วมันรสชาติอร่อยเนาะมันหวานเนื้อเยอะเม็ดเล็กค่ะ
เนื้อเยอะเม็ดเล็กเนาะอืมปลูกมาแล้วกี่ปีครับทุเรียนเนี่ย
อร่อย อันนี้มันห้าปีแล้วค่ะ
ต้นนี้ห้าปีโหใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยห้าปีคุณพี่มีการดูแลบำรุงรักษายังไงครับ
ก็
สำสำหรับมือใหม่นะแบบเราไม่เคยปลูกทุเรียนเลยเราดูแลยังไงอ่ะ
ก็ดูแลก็ตอนแรกปลูกก็เอาปุ๋ยใส่ก้นหลุมเนาะมูลงัวมูลอะไรนั่นน่ะขี้งัวขี้ควายอะไรก็ใส่ไปเนาะ
อืม
แล้วก็ปลูกดูแลรักษาหญ้าให้มันเตียนเตียนอะไรเงี้ยใส่ปุ๋ย
ครับ
ไปแล้วก็ใช้ยาเอฟอสเนี่ยค่ะ
เอฟอสเนี่ยคุณพี่คุณคุณพี่รู้จักได้ไงอันดับแรกก่อน
ใช้ ก็ลูกก็เขาเล่นโทรศัพท์เนาะแม่ไม่รู้จักเราก็ลูกเขารู้ เขาเล่นโทรศัพท์อะไรเขาเข้าไปในกลุ่มทุเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
ไม่รู้เขาดูแบบไหนก็ไม่เข้าใจเขา
แสดงว่ามันต้องมีปัญหามาก่อนถูกไหมครับทุเรียน
ค่ะ
สำหรับมือใหม่อย่างคุณพี่เนี่ยปลูกทุเรียนแรกๆเนี่ยต้องมีปัญหาแน่นอน
มีค่ะ มีมีหลายอย่างค่ะมี มีโคนเน่า มีหนอนเจาะต้น มีใบด่าง
ครับผม
มีหลายๆอย่างเลยค่ะ
อืม
มี
ลูกชายลูกชายก็เลยหาข้อมูลมาว่าเอ๊ะจะแก้ปัญหามันยังไงถูกไหมครับก็เลยได้ตัวตัวนี้มา
เออหาข้อมูล ใช่ค่ะ ยาตัวนี้เนี่ย เอฟอสมา
อ๋อ
เออ มันก็ดีอ่ะ มันก็ได้ผลอ่ะ
แล้วฉีดยังไงครับพี่ อย่างแบบคนพี่เป็นแบบมือใหม่สำหรับการปลูกทุเรียนเนาะ แล้วเราพอมันมีปัญหาเงี้ยเราเราฉีดยังไงครับอาทิตย์ละครั้งเดือนละครั้งหรือยังไงครับ
อาทิตย์ละครั้งอะค่ะ อาทิตย์ละครั้งอะค่ะเพราะถ้าว่ามันเป็นเยอะก็ต้องฉีดบ่อย
อาทิตย์ละครั้งก็คือ พอฉีดไปปุ๊บมันก็ดีขึ้น
เออสักงวดที่สองอะ ครั้งแรกก็ยังหรอกเนาะ มันก็ดีดูดีนิดๆ อ่า มางวดที่สองมันก็จะดีเยอะมองเห็นเปรียบเทียบด้วย ใบมันก็จะเงาขึ้นอะไรเงี้ย มันก็ดูไม่เหมือนแต่ก่อนที่
อืม
มันเป็นอยู่
มาลงแมลงก็
ไม่มีนะ ตอนนี้ไม่มีแมลงเลยสบายเลยไม่ต้องไปเสียค่ายาแมลง
ไม่มีแมลงไม่มี
อันนี้จะใช้แต่เอฟอสในนี้แหละ มันก็ไม่มีอะไรมารบกวนเนาะ
อืม เอาแล้วพี่ปลูกทุเรียนอย่างเงี้ย ขายยังไงพี่ ขายใคร
ก็ลูกชายเขาก็มีเพื่อนเยอะในโรงงาน เพื่อนๆก็ชอบกินทุเรียนเขาก็เขาบอกบ้านมอสมีทุเรียนขายนะ นี่เป็นหมอนด้วยเขาว่า เพื่อนก็จองทิ้งสิบลูกห้าลูกอะไรเงี้ย
อืม อันนี้คือจองหมดแล้ว
ตอนนี้ก็อ่ามีอยู่ ตอนนี้มีอยู่หลายสิบต้นอยู่เนาะ เขาก็จองหมดเลย
ครับ ทุกลูกเนี่ยนะ มีเจ้าของหมดแล้ว
ค่ะ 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 แล้วแต่เว้นไปกิน
<laughs> โอ้
<laughs> จองหมดแล้วค่ะ
จองหมดแล้ว
ค่ะเดี๋ยวก็มาเขียนชื่อใส่
ก็คือ อืม พอต่อไปก็คือต้องมาเขียนชื่อใส่ละแล้วอย่างนี้เราก็คือเราจะฉีดอันนี้ไปเรื่อย
ค่ะ ก็ฉีดเอฟอไปเรื่อยๆใช่ค่ะก็อันนี้เขาไม่มีอะไรแล้วก็ไม่มีปัญหาแมลงมีอะไรเราก็เว้นนานๆเดือนสักครั้งก็ได้
ๆ จนกว่าจะเก็บผลผลิตได้อย่างนี้ใช่ไหมครับอืม
ถ้าฉีดอ่ะเพราะว่ามันไม่มีอะไรมารบกวนแล้วก็ลูกก็สมบูรณ์อย่างเงี้ยไม่ร่วงไม่อะไรก็ไม่ต้องฉีดบ่อย
อืมครับ ไม่ต้องฉีดบ่อย
ก็ไม่ต้องเปลือง
ไม่ต้องเปลืองก็คือไม่เหมือนแต่ก่อน
ยาเท่าไหร่
แต่ก่อนนี่ฉีด
ค่ะ อาทิตย์ละครั้งเพราะว่าอ่าทำให้แมลงหนีอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่
อืม
ให้ต้นมันสมบูรณ์แล้วสมบูรณ์มันก็ไม่มีอะไรมาใกล้แล้วมาใช้ตัวนี้ว่าเอ้ยมันดีนี่ลูกชายบอกให้ซื้อมาไว้เก็บไว้อีก
เหรอครับ
อืม
ก็เลยตอนนี้ก็เลยซื้อตุนไว้ก่อนเลย
ซื้อตุน
แล้วมันสมบูรณ์อย่างเงี้ย พี่มีเคล็ดลับอะไรไหม
อะไรนะ
ถ้าเกิดจะมีคนมาถามว่า เอ๊ะ ทำไมพี่ปลูกมือใหม่ ปลูกทุเรียนเนี่ย ห้าปีนะ ได้ผลผลิตได้แบบเนี้ย
ก็ใส่ปุ๋ยสม่ำเสมอแล้วก็ใช้ยาตัวนี้มันก็โตมันก็แลดูสมบูรณ์ขึ้นต้นอวบขึ้นนะคะ
อืม แสดงว่าละแวก ละแวกนี้ก็ต้องมีคนมาแอบขอข้อมูลมีใช่ไหม
มีค่ะ มีหลายคนแล้วค่ะ
เฮ้ยใช้อะไรแบบไหนใช่ไหม
ค่ะ เขาก็หาว่าหวงสูตรก็ยังไม่มีสูตรเนาะเพิ่งได้ยาตัวนี้มาฉีด
เนาะ ทำ ทำให้ดูแล้ว มันได้ผลแน่นอนเริ่มมีแมวมองมาดูแล้ว
ค่ะ ได้ผล มีแอบไปดูตัวยาถึงหลังบ้านเลย
ไหนถึง เนาะ โอ้โห ขนาดแอบมาดูเลย
<laughs> ไม่ให้ไปดูก็ต้องเดินไปดู
เหรอ โอ้โหแสดงว่า
ค่ะ เขาก็ถ่ายรูปไปอืมก็ถ่ายรูปไปก็บอกนี่เธอหวงสูตรยานี่นะไม่ได้หวงว่าเดี๋ยวใช้ดูก่อนเดี๋ยวเกิดไปแนะนำ
อืม อ๋อเราขอลองก่อนนะ เออ
ลองดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไปแนะนำแล้วเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวจะมาว่าเนาะ
เดี๋ยวไม่ดีมาว่าเราอีก
ใช่
เออ แต่เราดีเราก็ไม่ค่อยบอกหรอก
ไม่บอก <laughs> เออเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเดี๋ยวมันใช่ดีเรื่อยๆเดี๋ยวจะบอกอยู่ก็สงสารเขาอยู่เนาะทำสวนเหมือนกัน
<laughs> แต่เอาบอกทีหลัง อ๋อ เออ เนาะ เพื่อนฝูงกันเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหม อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเนาะ
ค่ะ
อะไรดีเราก็บอกต่อกันไปเนาะ ในส่วนอื่นนอกจากใช้กับทุเรียนเนี่ยคุณพี่ใช้กับพืชอย่างอื่นไหมเนื่องจากเราปลูกหลายอย่างเลยเนี่ยอืม
ก็ อะไรได้หมดเลยค่ะพวกในสวนเป็นเป็นการเกษตรนี่ได้หมดเลยค่ะ มันก็ดีหมดทุกอย่าง
อย่างสับปะรดอย่างอะไรเงี้ยคุณพี่ใช้ไหม
ได้พริกได้ใส่ได้หมดเลยตะไคร้ดูที่สวยๆทั้งนั้นเลยต้นใหญ่ๆ
อืมเห็นพี่ข้างหลังบอก
มะนาวก็ลูกดกค่ะ
เหรอ
ลูกเต็มเลยแต่บอกจะโค่นทิ้งแล้วแหละ
ไหนมะนาวเลยนะ
ค่ะ
อ๋อพอใช้แล้ว
มันลูกเต็มเลย
ลูกเต็มเลย
โค่นไม่ลงละ
ก็ไม่ลงเลย <laughs>
<laughs> เร็ว
กับพืชอย่างอื่นก็เหมือนกัน
ค่ะ
ลองลองฉีดดู
ก็สับปะรดก็ฉีดแล้วก็หัวใหญ่ค่ะ
ดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลยแต่คงตะไคร้ก็ดีกว่าแต่ก่อน
ดี ตะไคร้ก็ดีค่ะต้นใหญ่
ครับ
ต้นอวบ
อืม
ถึงบอกโอ้โล่งใจแล้วไม่ต้องไปเปลืองยามากเนาะงั้นเดี๋ยวซื้อยาเดี๋ยวสองพันสามพันเนาะยาตลาดแล้วก็ซื้อไปนู่นเดี๋ยวไปเล่าเขาฟังเขาก็จัดยามาให้จัดยามาฉีดหมดแล้วก็ยังไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย
อืมไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนตัวตัวนี้เนาะถ้าเกิดว่าตัว
ในต้นของทุเรียน
เอฟอช เนี่ยคะแนนหนึ่งถึงสิบคุณพี่ให้คะแนนที่เท่าไหร่
เต็มเลย
เต็มสิบแสดงว่าดีจริงๆยืนยันแน่นอน
ดีจริงค่ะค่ะตัวนี้ก็ต้องใช้ตลอดอะค่ะเพราะว่าไม่ซื้อตัวอื่นละ
อืม ก็เตรียมปลูกทุเรียนต่อลุยหน้าต่อ
ปีปีหน้าก็จะลุย
ดูแลดีแน่นอน
ดีค่ะเพราะว่าอันนี้ลองทำดูก่อนเนาะ
อืม นี่ขนาดลองทำโห
ลองทำก็แบบฝี
เก่งอ่ะพี่
มือใหม่ค่ะ
เนาะนี่ขนาดมือใหม่นะยังแบบลองทำ
ค่ะ มือใหม่ อันนี้เพื่อนบ้านมาเห็นเขาบอกเดี๋ยวหนูจะปลูกทุเรียนอีกเขาบอกทำท่าเหมือนหมันไส้หมันไส้เนาะบอกอุ้ยจะทำได้หรืออะไรจะไปปลูกทำไมจะโง่ทำไมไปไปโค่นยางปลูกทุเรียนเขาว่า
อ่า นะว่าเราอีกว่าเราอีก
เออว่า เวลานี้เห็นลูกทุเรียน เห็นลูกทุเรียนดีขนาดนี้ยุทุกวันเลยบอกให้โค่นยาง
แถมมาถามสูตรเราด้วย
ถามเขาบอกอุ้ย
ใช้อะไรแบบไหน
เขาบอกปลูกทุเรียนสิเขาบอกทำไมไม่โค่นยางวะเขาบอกอย่างนี้
อ่า
เขา
นะ
บอกมาทุกวันเลยบอกให้โค่นยางปลูก
อ๋อ
ทุเรียน
ขอให้โค่นต้นยางเลยปลูกทุเรียนแทนแต่ก่อน
ค่ะ ค่ะเขาบอกก็เห็นต้นนั้นมันดก
แต่ก่อนบอกเราโง่
เออโง่อุ้ยเธอไม่โง่จังเขาบอกมาปลูก
ปลูกทุเรียนจะได้ผลได้ไงใช่ไหม
เออเขาบอกจะทำกินได้เหรอเขาว่ามันจะมีลูกเหรอ
กลายเป็นว่าเราทำให้ดูเลยว่า
เออเขาบอก
เราได้ผล
ถ้าจะบอกเป็นไงอ่ะบอกโอ้ก็คิดว่ามันไม่ได้ผลเว้ยเขาว่า <laughs> พอมาเห็นต้นนั้นปีนี้เขาบอกอู้ยุให้โค่นทุกวันเลย
<laughs> แอบมาถามสูตรเราอีก
เขาเห็น ไปถามอยู่ว่าใช้อะไรวะเขาว่า
นะ แล้วยิ่งใกล้ถนนนะคนเห็นด้วยว่าเอ้ยมันเอ้ยมันดี
ค่ะ นี่มาจอดดูถ้าคนผ่านก็จะจอดดูอยู่นะใช้ยาอะไร ใส่ปุ๋ยยังไงอย่างเงี้ยแล้วทำยังไงลูกไม่ร่วงเขาก็จะถามของเขา
เราแล้วเราก็ตอบไปเลยว่า
ของเขาเจ็ดสิบไร่ร่วงหมดเลยเขาพูดมึงกูเนาะคนเจ๊กเขาว่าเออมึงทำยังไงวะเขาว่า มันได้ดีไว้ของว่าร่วงหมดเลยเขาว่า
แต่ที่ไหนได้เรามีเคล็ดลับ
ค่ะนี่จะหมดแล้วเดี๋ยวจะซื้ออีกให้ลูกชายซื้อมาใหม่
อืมแล้วอนาคตก็ต้นยางก็ข้างหลังนี่ก็
ปี ป
เอาออกี
ปลายปีนี้ว่าจะโค่นแล้วเนี่ยเอาลง
อืม
ลงอีก
ปลูกอีก
ก็ดีเหมือนกันแหละแม่ไม่ชอบกรีดยาง
อืมมีที่อื่นไหมที่เขาปลูกไล่ๆเลี่ยกับพี่อะแล้วแบบเขาเห็นความแตกต่างว่าเอ้ย
มีค่ะอยู่ทางท้ายบ้านไปนี้แหละมีเยอะกว่านี้แต่
อืมคือปลูกพร้อมเราแต่ว่าเขาไม่ได้เจริญเติบโตเท่าเรา
ยังไม่มีลูกเลย
ยังไม่มีลูกเลยแต่เรานี่เต็มต้นเลยอืม
ค่ะแล้วก็ต้นเล็ก อันนี้เต็มแล้วก็เลยมาถามสูตรว่าทำแบบไหน ก็ ให้ คนที่ปลูกทุเรียนหรือปลูกผักปลูกอะไรก็ได้ที่เป็นการเกษตรอ่ะให้ใช้เอฟอชอ่ะ ให้นำแนะนำนะว่าดีอ่ะเพราะว่าตัวเองใช้แล้วว่าดีก็อยากให้คนอื่นใช้ด้วยเนาะ
อืม
ซื้อแล้วก็ไม่เสียดายตังค์
ยืนยันเนาะว่าคุ้มค่า
ยืนยันดีค่ะเพราะ
โอเคครับ
ไร่เจ้าของใช้อยู่
<laughs> ก็ขอบคุณพี่รถนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะครับผมอีกหน่อยก็เป็นเถ้าแก่เนี้ย
ค่ะ ค่ะ สาธุ
<laughs> เดี๋ยววันหลังผมต้องมาชิมนะเนี่ยเดี๋ยวขอเดี๋ยว
<laughs> มาถ่ายทำแล้วต้องเรียกลูกค้ามาที่ไร่นะ
ไม่ วันหลังผมต้องขอเบอร์พี่รถแล้วจองให้ผมลูกนึง
ค่ะได้เลยค่ะ
ให้ ผมมาอีกก็จะได้ชิมเลย
ค่ะ
นะครับผมโอเคขอบคุณครับพี่รถสวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะ เอฟอชยอดเยี่ยมค่ะ